เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อนะครับคันนี้ Honda Honda City ปี สองพันห้า เครื่องเกียร์ดีครับ สีสวยเดิมๆบางๆเลย ยังเงางาม ราคาถูกๆเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง รถสภาพดีเดิมๆครับ รถบ้าน พร้อมไปใช้ได้เลยครับ ราคาถูกด้วย เล่มทะเบียนครบ ภาษีครบนะครับ ภาษีขาดครับ ก็ไปต่อตอนโอนได้ ทะเบียนเอกสารครบ ขับใช้งานได้ปกติเลยนะครับ เกียร์ธรรมดา พิกัดดูรถอยู่ราชบุรีครับ สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เป็นเกียร์ธรรมดาครับ เบาะผ้ากระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน ปี ศูนย์ห้า ครับ สามหมื่นเก้าพัน บาท ถูกมากครับ ถูกกว่าหน้าเต็นท์แน่นอน เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยครับ ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่เขาเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ไปดูทดลองขับกันก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของทุกท่านเอง ใช้ได้ทั้งสองระบบครับ ทั้งแก๊สและน้ำมัน เดินทางแบบไม่ต้องกลัวเปลืองครับ ไม่ต้องซีเรียสเรื่องค่าเชื้อเพลิง แล้วตัวรถก็ถูกด้วยนะครับ ยังสวยเลยครับ ขับเที่ยวขับเดินทางสบายๆ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ